ในขณะแห่งโสดาปัตติผล ญาณชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ เพราะอาจว่าเห็น ชื่อว่าสัมมาสังกัปปะ เพราะอาจว่ายกจิตขึ้นสู่อารมณ์ ละถึง อนุปาทญาณ ญาณในความไม่เกิดขึ้น เพราะอาจว่าระงับ ชื่อว่าฉันทะ เพราะอาจว่าเป็นมูล ชื่อว่ามนสิการ เพราะอาจว่าเป็นสมุฏฐาน ชื่อว่าผัสสะ เพราะอาจว่าเป็นที่รวม ชื่อว่าเวทนา เพราะอาจว่าเป็นที่ประชุม ชื่อว่าสมาธิ เพราะอาจว่าเป็นประธาน ชื่อว่าสติ เพราะอาจว่าเป็นใหญ่ ชื่อว่าปัญญา เพราะอาจว่ายิ่งกว่าธรรมนั้นๆ ชื่อว่าวิมุตติ เพราะอาจว่าเป็นแก่นสาร ชื่อว่านิพพานอันหยั่งลงในอมตะ เพราะอาจว่าเป็นที่สุด ธรรมเหล่านี้เข้ามาประชุมกันในขณะนั้น พระโยคาวจรออกจากสมาบัติแล้ว ย่อมพิจารณาเห็นว่า ธรรมเหล่านี้มาประชุมกันในขณะนั้น